รุ่นที่สอง ขอกราบขอบพระคุณฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความได้รับการฝึกอบรมผ่านหลักสูตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่บางคนยังไม่ได้รับการฝึกอบรม และส่วนมากที่ได้รับการฝึกอบรมได้รับการฝึกอบรมมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ทำให้
ในอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ท่าน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีท่านทั้งหลายฝึกสมานมิตรที่ประจวบคีรีขันธ์นั้นเป็นศูนย์ฝึกที่สมบูรณ์ได้ผ่านการฝึกอบรม ซึ่งก็เป็นการจัดตั้งผู้ที่ยังไม่เคยฝึกอบรม เป็น แต่ถ้าท่านไปฝึกที่ศูนย์ฝึกสมานต่างๆนั้นเนี่ย ในสถานการณ์ของบ้านของกฎหมาย ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตั้งแต่กฎหมาย หน้าที่หลักของผู้ใหญ่บ้านประการที่ความเดือดร้อนและ สวัสดิภาพของประชาชนแขนขวาเนี่ยพัฒนาผู้ที่ทำหน้าที่ทั้งพัฒนาและคนที่ประชาชน เขาท่านและคนที่ทำหน้าที่รักษาความสงบนั้นหรือติดเหล้า การพนัน ฝากความหวังไว้กับท่านทั้งหลายถ้าท่านติดสุรายาเมากับคนที่แข็งแรงสมบูรณ์ปรา ในเวลาปฏิบัติหน้าที่ ไอ้อย่างนี้ถือว่าเพราะผรสนั้น ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาเดือนค่าตอบแทน แต่เป็นผู้ที่มีผู้อาสา ประชาชนเขาสิแปลว่าอะไร การ ประชาชนในด้านต่างๆอย่างแรก ก็เรื่องของภัยคุกคาม หนึ่งภัยธรรมชาติ เราไม่ได้มีเงินหรือว่างานเข้าไปดูแลก็คือการรายงาน นะครับ มีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นต้องรีบรายงานเช่น หมากัดคนเนี่ยไม่ต้องรายงาน